อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เผยออปชั่นปาเกต้าอำลาเวสต์แฮมหลังแมนซิตี้จ้องเขม็ง เผยเงื่อนไขลูคัสปาเกต้ากองกลางของเวสต์แฮมเป้าหมายของแมนซิตี้ว่ามีออปชั่นค่าซื้อสัญญาอยู่จริงแต่ยังเปิดใช้งานไม่ได้ในซัมเมอร์นี้ ปาเกต้ากลายเป็นข่าวในช่วง สองสาม วันหลังว่าเป็นเป้าหมายเซอร์ไพรส์ของแมนซิตี้ที่แม้จะเสียอินคายกุโรการย้ายไปบาร์เซโลนาแต่ก็ได้มาเตโอโควาซิชมาจากเชลซีแทนตำแหน่งกันโดยตรงแล้ว ว่ากันว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาชื่นชอบในฝีเท้าของอดีตมิดฟิลด์เอซีมิลานเป็นพิเศษและเห็นแล้วว่านักเตะสอบผ่านอย่างไม่มีปัญหากับการเล่นในอังกฤษหลังกดไปห้าประตูในซีซั่นที่ผ่านมาที่ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ลงสนามรวม สี่สิบเอ็ด นัด ปาเกต้าเองก็พร้อมจะยกระดับเส้นทางการค้าแข้ง โดยไปเล่นให้กับทีมสามแชมป์อย่างแมนซิตี้เช่นกันเพียงแต่เวสต์แฮมจะไม่ตอบรับข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์จากแมนซิตี้แต่อย่างใด หลังทุ่มซื้อมาด้วยค่าตัวสถิติสโมสรสูงกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามฟาบิโซ โรมาโนเปิดเผยว่าปาเกต้า มีออปชั่นในการย้ายออกจากเวสต์แฮมอยู่ชัดเจนในสัญญาโดยเป็นค่าซื้อสัญญามูลค่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าจะสามารถใช้งานออปชั่นนี้ได้ในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเท่านั้น โรมาโน่เผยแมนซิตี้ยื่นสัญญาฉบับใหม่หลังดาวเตะตัวเก่ง ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเบร์นาร์โด ซิลวาจอมทัพทีมชาติโปรตุเกสพิจารณาเรียบร้อยแล้ว เพลย์เมเกอร์วัย ยี่สิบแปด ตกเป็นข่าวพัวพันกับสองสโมสรดังอย่างบาร์เซโลนาและแปแอสเชอย่างหนัก แต่ล่าสุดโรมาโน่ยืนยันว่าแมนซิตี้ต้องการให้ซิลวาอยู่กับทีมต่อไป ซึ่งเรือใบสีฟ้าก็ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เจ้าตัวพิจารณาแล้วด้วย โรมาโน่กล่าวว่า ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแมนซิตี้ไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยตัวเบร์นาร์โด ซิลวาให้กับบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือสโมสรอื่นๆในตอนนี้ โดยแมนซิตี้ได้เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับซิลวาแล้วเพื่อให้อยู่กับทีมไปอีกหลายๆปี สัญญาฉบับใหม่ก็อยู่ในมือนักเตะแล้วซิลวาจะใช้เวลาร่วมกับเอเย่นต์และครอบครัวก่อนตัดสินใจว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่หรือไม่และแมนซิตี้มั่นใจว่าจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้ สำหรับซิลวาย้ายจากโมนาโกมาเล่นให้กับแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ ห้าร้อยเจ็ด เกมซัดไป ห้าสิบห้า ประตู แมนซิตี้ยื่นข้อเสนอก้อนโตหวังเซ็นเพลย์เมเกอร์ของเวสต์แฮม แมนซิตี้ยื่นข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หวังเซ็นสัญญาคว้าตัวลูคัส ปาเกต้าเพลย์เมเกอร์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวสต์แฮมยังลังเลที่จะขายกองกลางทีมชาติบราซิลและคาดว่าจะเรียกเงินค่าตัวมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ปาเกต้าเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เวสต์แฮมคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกหลังย้ายมาจากลียงเมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัวสถิติสโมสร ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ ขณะที่แมนซิตี้กำลังมองหาตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มหลังจากเสียอินคายกูโดกันไปให้กับบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ พวกเขาได้มาโตโควาซิชมาจากเชลซีแต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังคงเปิดกว้างเซ็นสัญญามิดฟิลด์เข้ามาเพิ่ม แมนซิตี้ได้ข่าวดีวอลเกอร์พร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าคลายวอลเกอร์พร้อมแล้วที่จะพร้อมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ วอลเกอร์ตกเป็นเป้าหมายของบาเยิร์นมิวนิกและเชื่อว่าเจ้าตัวสนใจย้ายไปค้าแข้งในบุนเดสลีกาเนื่องจากไม่แฮปปี้ที่หลุดโผตัวจริงหลายนัดในซีซั่นที่แล้วโดยเฉพาะในนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขาเอาชนะอินเตอร์มิลาน อย่างไรก็ดีเป๊ป กวาร์ดิโอลาระบุชัดเจนว่าต้องการรั้งวอลเกอร์เอาไว้ใช้งานต่อไป และล่าสุดมีการเปิดเผยว่าฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นและพร้อมต่อสัญญากับสโมสรอีกปีด้วย กองหลังวัย สามสิบสาม เหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเพียงปีเดียวเท่านั้นแต่เขาตอบรับสัญญาฉบับใหม่เพิ่มออกไปอีกปี เป๊ปแซวคู่แข่งต้องหาเรื่องอื่นมาล้อหลังแมนซิตี้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลาระบุตอนนี้เหล่าคู่แข่งคงต้องไปหาเรื่องอื่นมาพูดเพื่อใช้ดูหมิ่นแมนซิตี้แล้วหลังจากล่าสุดพวกเขาคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกมาเชยชมพร้อมบอกว่าที่จริงไม่ได้พูดกระตุ้นลูกทีมในช่วงก่อนเกมนัดชิงเลย เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวแบบติดตลกว่าตอนนี้บรรดาคู่แข่งต้องหาเรื่องอื่นมาเป็นข้ออ้างเพื่อจะดูหมิ่นเรือใบสีฟ้าแล้วหลังพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้สักที ก่อนถึงฤดูกาลก่อนแมนซิตี้ได้แชมป์ในอังกฤษหลายต่อหลายรายการแต่พวกเขากลับไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสักทีจนทำให้หลายคนมองว่าพวกเขายังไม่ประสบความสำเร็จตามที่ควรจะเป็นแต่ล่าสุดทีมของเป๊ปก็ได้สัมผัสถ้วยบิ๊กเอียร์แล้ว กวาร์ดิโอลาเปิดเผยว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นรายการที่ยากมากๆสำหรับสโมสรที่ไม่เคยได้แชมป์รายการนี้มาก่อนแล้วนั้นการได้แชมป์สักทีมันถือเป็นเรื่องยอดเยี่ยมสุดๆและเราก็ภูมิใจกันมากๆหลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาห้าสมัยแล้วทุกคนก็เริ่มพูดกันว่าถ้าเรามาได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมันก็จะไม่ถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้พวกเขาคงต้องหาข้อโต้แย้งแบบอื่นแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีลุ้นแชมป์รายการนี้มานานแล้วและรู้ดีว่าท้ายที่สุดเราจะคว้าแชมป์มาครอง กุนซือคนดังเสริมว่า ตนไม่ได้พูดปลุกใจลูกทีมในช่วงก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศเลย ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เวลาจะสอนเราเองว่าทีมมีความผ่อนคลายมากขึ้น ในตอนที่มันไม่มีอะไรมาทำให้เราไขว้เขว เราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปี รู้จักกันและกันเป็นอย่างดี สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดตัวอเลโคเวลิชกองหน้าวัย สิบเก้า ปีจากโรซาริโอเซนทรัลมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร พร้อมเซ็นสัญญายาว หก ปี ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดตัวมิกกี้ฟานเดอเวนก็หลังจากวูฟบวกมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร พร้อมเซ็นสัญญา หก ปี นิวคาสเซิลเปิดตัวติโนลิราเมนโตแบ็คขวาจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญายาว ห้า ปี เชลซีบรรลุข้อตกลงปล่อยแองเจโลกาเบรียลตัวรุกดาวรุ่งมาร่วมทีมสตราบูกด้วยสัญญายืมตัว เชลซีบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเดวิดวอชิงตันกองหน้าวัย สิบแปด จากซานโตสมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร บวกโบนัส ห้า ล้านยูโร และเตรียมจะส่งให้สตราบูกยืมตัวใช้งานหนึ่งฤดูกาล อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงคว้าตัวดาวิดรายาในด่านจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวกโบนัส ห้า ล้านปอนด์ และเตรียมจะเดินทางมาตรวจร่างกายภายในสัปดาห์นี้ ไคลวอลเกอร์ใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้แล้ว แมนซิตี้จ่อยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเบร์นาร์โดซิลวาพิจารณา เชลซีกำลังพิจารณาข้อเสนอคว้าตัวเซซาเล่คาซาเดจากเลสเตอร์ซิตี้และเจนัว เบรนท์ฟอร์ดกำลังให้ความสนใจในตัวของนิโก้กอนซาเลสตัวรุกของเฟรนติน่าด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าดิว ชองแคโตดิโบก็หลังจากนี้ก็ต่อเมื่อแฮร์รี่แม็กควายย้ายออกจากทีมไปเท่านั้น แฮร์รี่เคนยืนยันว่าจะค้าแข้งอยู่กับสเปอร์ต่อไป หากยังไม่สามารถย้ายทีมก่อนฤดูกาลจะเปิดได้ แอดซอน อัลวาเรสกำลังเดินทางมายังลอนดอนเพื่อตรวจร่างกายกับเวสต์แฮม มาริโซ โปเชติโนไม่สนใจจะดึงตัวเนย์มาร์มายังเชลซี คริสตัลพาเลซใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวลูวิสฮอลล์แบ็กดาวรุ่งจากเชลซีแล้ว สตีเฟนเจอราร์ดยืนยันอัลอิตติฟากจะไม่เซ็นสัญญากับโมซาลาห์ตามที่เป็นข่าวลือ ทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวโรเมโอลาเวียคือต้องยอมจ่ายเงินให้กับเซาท์แฮมป์ตันที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น เอเย่นต์ของเนย์มาร์ได้รับข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบีย โดยมีออปชั่นพร้อมปล่อยตัวต่อให้กับบาร์เซโลนายืมตัวใช้งาน โจนลาปอต้าพยายามเกลี้ยกล่อมให้ชาบี้ยอมตกลงกับทีมในการคว้าเนย์มาร์มาร่วมทีมบาร์เซโลนา เรอัลโซเซดาดสนใจจะยืมตัวคิรันเทียนี่จากอาร์เซนอลไปใช้งานด้วยสัญญายืมตัว ยูเวนตุสเปิดตัวฟาคุนโดกอนซาเลสกองหลังจากบาเลนเซียมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สอง ล้านยูโร ลาซิโอเปิดตัวกุสตาฟไอซักเซนจากมิเทลแลนด์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านยูโรพร้อมสัญญา ห้า ปี โรมาโน่ต้องการคว้าตัวเรนาโตซานเชสจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด ลาซาซามาซิสจะเดินทางมาตรวจร่างกายกับอินเตอร์มิลานภายในสัปดาห์นี้ เซลตาวิโก้ปฏิเสธข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโรในการขอซื้อกาบี้เวกาจากนาโปลี อัลฮิลาลเสนอค่าเหนื่อย สี่สิบ ล้านยูโรต่อปีให้กับวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีพร้อมมอบสัญญายาว ห้า ปี